สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าอา้าวย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยลดภดขวางทั้งเจ็บเบาหวานจะลดพดพูนจะหายไปกลว้ยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นฟรี แท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สบัดแขนอซ้ายขวาถ้าอไปข้ารีบผ้า จับเตารีดปิดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเอวต้องปิด so ปิด <certeza> ปิดซ้ายปิดปิดป <at> ิดขวาปิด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 ป ต่อไปผ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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  คุณทุกคนที่ร่วมกันทิดปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไ,ไ,ไปปิดไปปั้นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ